สารคดีสว่างที่กลางใจ ชุด ประเพณีสงกรานต์ โดยสมาคมวิทยุโทรทัศน์กล้าตะวัน ตอน ประเพณีรดน้ำดำหัว
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะ ได้ยินเพื่อนชาวเหนือพูดว่าประเพณีดำหัวนะคะ อยากจะทราบว่าประเพณีดำหัวกับประเพณีรดน้ำดำหัวนี่เหมือนกันหรือไม่ คำว่าดำหัวหรือว่าประเพณีดำหัว เป็นประเพณีดั้งเดิมของชาวเหนือ ซึ่งทำกันในวันขึ้นปีใหม่ เพื่อจะแสดงความเคารพ ความนับถือ ความชื่นชมนิยมรักใคร่ของผู้น้อยที่มีต่อผู้ใหญ่ ของผู้เยาว์ที่มีต่อผู้สูงอายุ ของลูกหลานที่มีต่อพ่อแม่ ลุงป้า น้าอา ปู่ย่าตายาย ของลูกน้องที่มีต่อผู้บังคับบัญชา หรือว่าหัวหน้างานของตน พิธีดำหัวนะคะ ก็คือผู้น้อยหรือว่าผู้เยาว์หรือผู้ไปดำหัวนำสิ่งของประเภทของกินของใช้ ซึ่งควรคู่กับผู้สูงอายุนะคะ หรือว่าควรกับบุคคลแต่ละท่านดังกล่าว พร้อมกับจะมีขันเงินใส่น้ำสะอาดลอยด้วยกลีบกุหลาบแล้วก็ดอกมะลิ หรือว่าจะหยดน้ำอบไทยเล็กน้อย ให้มีกลิ่นหอมก็ได้ เมื่อไปถึงนะคะ ก็จะกราบท่านเป็นการแสดงความเคารพ จากนั้นก็กล่าวสรรเสริญถึงคุณงามความดีและอุปการะคุณของท่าน เพื่อให้ท่านชื่นใจว่าความดีที่ท่านเคยทำไว้ ยังคงงอกงามอยู่ในจิตใจของผู้รับ เมื่อพูดจาให้ท่านชุ่มชื่นเบิกบานใจแล้ว ก็จะมอบวัตถุสิ่งของให้ท่านรับไว้ แล้วจึงยกขันใส่น้ำหอมเนี่ยนะคะ ลอยดอกไม้ที่เตรียมมาให้ท่านรดศีรษะของท่านค่ะ ก็เป็นเครื่องหมายว่าลูกหลานหรือว่าผู้เยาว์หรือว่าลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชา ขอให้ท่านอยู่เย็นเป็นสุข เป็นมิ่งขวัญ เป็นร่มโพร่มไทร เป็นหลักใจต่อไปอีกยาวนานนะคะ สำหรับประเพณีรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าผู้มีพระคุณนั้น เจตนาในการทำนะคะ แล้วก็วิธีการเนี่ยคล้ายกับการดำหัว เพียงแต่ว่าการรดน้ำนั้น ผู้น้อยตักน้ำหอมลอยดอกไม้นะคะ ลดลงไปในมือของผู้หลักผู้ใหญ่แทนค่ะ ประเพณีดำหัวนะคะ หรือว่ารดน้ำดำหัวเป็นสิ่งที่ดี เราคนไทยควรจะอนุรักษ์เอาไว้ เพราะว่าการแสดงความกตัญญูรู้คุณเป็นเครื่องหมายของคนดี ในวันสงกรานต์ชาวไทยทุกภาคนะคะ ต่างก็จัดให้มีการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ผู้เฒ่านะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของจังหวัด หรือว่าท้องถิ่นนั้นๆกันเป็นประจำนะคะ สวัสดีค่ะ
ผลิตสารคดีโดย สมาคมวิทยุโทรทัศน์กล้าตะวัน สนใจแนะนำรายการได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์